สวัสดีครับโอ้โห
โอ้แต่ละสวัสดีค่ะ
ดังพรึบผมตกใจเลย
ดิฉันเกือบช็อกไปเมื่อกี้
อย่าวิ่งตกใจค่ะ
ครับครับสุดยอด
ก่อนอื่นถามเจ๊หนูก่อนค่ะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยคนไทยเชื้อสายจีนก็เริ่มที่จะนำขนมมงคลไปแบบเดินสายไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างตรุษจีนปีนี้เราตรงกับสิ้นเดือน
อ่ะใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มกราคมคือ 29 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามีวิธีเลือกกันยังไงบ้าง <laughs> เพราะว่าอย่างที่เห็นคือมันค่อนข้างเยอะเลย
ใช
อืมครั่บ
ค่ะคือจริงๆแล้วเทศกาลตรุษจีนนะคะเขาจะไหว้เทพเจ้านะคะแล้วก็เขาจะใช้ผลไม้มงคล
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะแล้วสิ่งที่เขาจะไหว้ก็คือจะมี เหมือนซาแซโง่แซ
ค่
อ่าครับ
แล้วก็ควรมีผลไม้5อย่างซึ่งหนึ่งใน5อย่างนั้นที่ขาดไม่ได้คือส้มค่ะ
ะ
อ่าใช่
อ๋อนี่ไง
ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
เออ
ค่ะส้มเป็นของมงคลหลังจากไหว้แล้ววันชิวอีกเราไปเจอญาติผู้ใหญ่ไปเจอ
ใช่ ครับ
อืมอืม
พี่น้องเพื่อนฝูงเราเอาส้มไปมอบเป็นสิริมงคลให้
อืม
อ๋อ
เขา
อื
ค่ะ
ต้องบอกว่าขนมมงคลที่เจ๊หนูนำมานี่คือแบบเหมาะกับเทศกาลตรุษจีนการไหว้มากๆเลยละ
ม
ค่ะ
แต่ละชนิดแต่ละอย่างก็มีความหมายมงคลที่ซ่อนอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
จำนวนด้วยใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าต้องมีจำนวนด้วยคนไหว้เป็นคู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมอยากให้เจ๊หนูช่วยแนะนำหน่อยครับว่าอะไรเป็นอะไรและยังไงบ้างความหมายครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ส้มไหมคะส้ม
ส้มไหมฮะส้มเหมือนก็ได้
อืม
ปกตินะครับก็คือคนจีนเขาจะให้กันเป็นเลขคู่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
2 4 6 8แล้วก็จะอาจจะมีเป็น9ด้วยครับก็ 8ก็เป็น
ค่ะ อืม
infinity ครับก็
อ
ครับ
อืย่างเซตนี้ก็คือ8ชิ้นอย่างเงี้ยครับ
ม อ๋อส้มนี่คือเวลามอบให้นี่หมาย
ฮะ
หมายถึงอะไรฮะหมายถึง
ถึงอะไรยังไงคะ
หมายถึงความร่ำรวยเฮงๆรวยๆ
อา
อืม
ค่ะเพราะผลไม้แต่ละชนิดที่ทางร้านผลิตจะมีความหมายของแต่ละชนิดค่ะ
อืม ค่ะ
ดอกหน้านั่นดอก
ดอกบัวค่ะ
บัวปะคะ
บัวใช่ไหม
ไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ดอกบัว
อ๋อว่าเจ้าแม่กวนอิม
ก็ได้ หรือว่าไหว้ชัยสิงเอี๊ยะ
อืม
ชัยสิงเอี๊ยะ
อ๋อ
อืม
หรือมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดอกบัวเป็นดอกไม้มงคลใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำมาจากอาลัวค่ะ
อ๋
อ๋อ
อาลัว
อ
ค่ะ
แล้วทองทองนี่คืออะไรคะ
อาลัว
อันก็คืออาลัวเหมือนกันค่ะอาลัว
<laughs> อ๋อเหรอคะ
อาลัวเหมือนกัน
เป็นถุงเงินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็น
เป็นถุงเงิน
มังกรไหมคะ
เป็นความหมายทุกอันเลยค่ะเป็นมังกรเป็นถุงเงิน
อ๋อ
โอ
เป็นทอ้งของก้อนแล้วก็เป็นมังกรค่ะ
ผมขอชิมหน่อยได้ไหมครับผมอยาก
อืมอ่ะพี่วิน
เชิญเลยค่ะ
ชิมส้ม
ชิม
เชิญ
จังเลยครับเห็นแล้วแบบ
ได้ค่ะได้
เอาแล้วเอาแล้วส้ม
น่าชิมมาก
อืม
แล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ดิฉันเห็นเหมือน
อันนี้มีท้อด้วยใช่ไหมครับ
เออนี่ท้อ
ใช่ค่ะมีท้อค่ะ
ครับสิวทอได้ครับ
อ่า
อย่างท้อความหมายคืออะไรหรอ
คืออายุยืนค่ะเห็นไหมคะเวลาไปทานแซยิกอ่ะเขาต้องจบลงด้วยบะหมี่กับท้อ
ค่ะ
อ๋อ
ขออนุญาตนะฮะโชว์ท้อหน่อยฮะนี่อ่ะ
เออ เอ
นี่
อืมโอ
ท้อในมือนี่นะฮะเป็
อ
้
นท้อกับส้ม
อืม
โอ้เป็นไงคะรสชาติคุณ
อร่อยเปรี้ยวๆหวานอร่อยดีนะ
โอ้
มีไข่ด้วย
เออ
แล้วก็เห็นอันนี้คืออะไรเหรอคะชา
อืม ชา
ชาค่ะ
ครับ
อ๋อชาจะมาในรูปแบบนี้เหรอคะ
อันนี้ เป็นชาอูหลงครับแล้วก็จะมีแพ็คก็คือถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะ แพ็คขนมกับ
ค่ะ
โซขนมกับชาครับก็คือสามารถ mix กันได้
อ๋อไปด้วยกันได้อ๋
ค่ะมิกซ์กันได้
ครับ
อ
ใช่ครับ
แล้วชานี่คือ มีความหมายไหมหรือว่ากินแล้วมันแบบแค่มันสดชื่น
ปกติก็คือขนมอะถ้าเกิดทานกับชามยิ่งอร่อยครับ
ยิ่งอร่อยเนาะ
นี่ค่ะ
ก็เลยแนะนำครับ
อืมอืม
สุดท้ายดีกว่าค่ะแบบด้วยความที่ดิฉันกำลังหาของไหว้ผู้ใหญ่อยู่
อ่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่ทางช่องสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ
เราจะแบบว่ามีการแบบว่าจัดเซตยังไงให้หนูดีคะคุณพี่หนู
เออนี่ไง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 เออ
อยู่ที่งบค่ะงบเท่าไหร่คะ
เออเอาแบบ
ได้ทุกอย่างอยู่ที่งบเราเออ
หรอเอาแบบพรีเมียม
ค่ะ
เอ
สุดๆเออ
เออ
อ
พรีเมียม
พรีเมียม
ต้อง
สุดๆยังไงดีคะเจ๊หนู
ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็น
อันนี้ค่ะ
ครับ
ตะกร้าค่ะ
อันนี้ตะกร้า
อันนี้ก็ 3,500 บาทครับ
อ่
โอ
ครับ
า
้ก็จะได้เป็นแบบตะกร้าส้มแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อร่อยมาก
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มันเหมือนมีผิวส้มด้วย
มันมีไม่ใช่ค่ะเป็นแอปริคอตค่ะ
อะไรไปแล้ว อ๋อไอ้เบคอต
อ๋อเหรอ
อ๋อนี่ไง
แอปริคอต
ผมก็ไม่ถนัดแต่อร่อยมันหอมมากเลยอ่ะ
เออ
ค่ะ
อ่ะ
โอ้
แล้วมันไม่เคมีใช่ไหมคุณมาวิน
ไม่ครับไม่อร่อยมากผมน้ำลายเต็มปากเลยอร่อย
เออ
แล้วมันก็ไม่มีสารกันบูดด้วยนะคะ
จิบชาได้นะคะจิบชา
มีชาให้ด้วย
อร่อย
ขนมที่ร้านเป็นงาน
อ่ะ
handmade ทุกชิ้นค่ะปั้นด้วยมือทุกชนิดค่ะ
อ่ะ อ่ะ
ก็ว่าแล้วทำไมมันแบบ
ดูอลังการ
ไม่ได้ติ๊กแบบนี้อ๋อ
อ่ะช่วงปีใหม่แบบนี้ตรุษจีนแบบนี้นะคะก็คือว่าใครอยากจะหาขนมมงคลนะคะไปหาของไหว้ให้ฉันฝากหน่อยกันละกันว่าสามารถติดต่ออะไรได้ที่ไหนที่ร้านอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
เชิญค่ะ
ก็ Bakery Hut นะครับก็มีออกบูธประมาณ
อืม
17 แห่งทั่วกรุงเทพครับ
ค่ะ
แล้วก็ สาขาหลักจะอยู่ที่ สุรวงศ์นะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 080-424-6848 ครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้เป็น @bakeryhut2007 ครับ
เฟซบุ๊กก็ได้ Bakery Hut เหมือนกันนะคะเข้าไปดูแบบแพ็กเกจที่คุณชื่นชอบกันได้เลย
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะอยากขอเสริมนิดนึงแพ็กเกจเรามีอยู่ประมาณ40ชนิดให้เลือกค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
นี่ไง
แล้วเราก็ทำ OEM ด้วยนะ
อ๋อ
ค่
คะให้ห
ฮะ
ะ
ลายแบรนด์ค่ะ
ครบวงจรครบวงจรจริงๆครับ
ค่ะ
ค่ะ